ในส่วนของแท็บเล็ตนะครับ ที่ มันโดนไวรัสนะครับ ก็จะมีไวรัสโฆษณานะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าจะเด้งขึ้นมา อันนี้อันดับแรกนะเราต้องเอา อ่าเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตออกออกก่อนนะครับ หนึ่งก็คือ ปิด Wi-Fi นะฮะ มันจะทำแบบนี้คือรำรำคาญระดับหนึ่งนะฮะ บางทีจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับ จะรำคาญ เห็นไหมครับบางทีกดอะไรไม่ได้เลยนะ เอาเน็ตออกก่อนนะครับ ปิดเน็ตทุกอย่างนะฮะ ปิดปิดทุกอย่างเลยนะครับ ปิดนะปิดปิดเน็ตนะปิดเน็ต โอเค เราปิดหมดแล้วเนาะทีนี้ เอ่อ เปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ จากนั้นนะไปเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ กดแช่ที่ปุ่มเปิดปิดนะครับ ใกล้ๆ นี่เป็นแท็บเล็ตนะครับเครื่องจีนส่วนมากจะมาจาก เด็ก ที่โหลดเกมเล่นเกมนะครับ แล้วก็ โปรแกรมต่างๆนะครับ ที่เป็น ล้างไฟล์ขยะนะครับ เกิดขึ้นเนาะอ่ะทีนี้นะครับแล้วก็ อันนี้เราต้องล้างเครื่องนะครับ ข้อมูลจะหายหมดนะครับ แต่ตอนนี้คือถ้าจะถ้าจะก๊อปรูปก๊อปอะไรก็คือให้เอาเมมมามาก๊อปปี้ออกนะครับ อันนี้คือผมจะล้างเครื่องนะครับ ก็คือวิธีแก้คือล้างเครื่อง จากที่เราปิดเน็ตแล้วถูกไหมครับ พอปิดเน็ตเสร็จนะครับ เราต้องมา เอา Gmail ไปดูที่ Gmail ก่อนว่าตั้งค่าหรือเปล่านะครับ แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับเรามาที่ ผู้ใช้และบัญชีนะครับ อันนี้คือ อาจจะไม่เห็นไวรัสขึ้นมาถูกไหมครับ บางเครื่องนะครับ เราเปิดปิดเครื่องใหม่ก็ยังมานะปิดเน็ตก็ยังมานะครับ ถ้ามาเราต้องพยายามทำทำแบบนี้ให้ได้นะครับ คือมันจะมันจะ รู้สึกว่าน่ารำคาญระดับหนึ่งนะครับ เพราะผมเคยเจอมาแล้วนะครับ ผมทำให้ลูกค้าบ่อยนะครับ ผมก็เลยมา แชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆนะครับอ่ะ ต้องเอา Gmail ออกก่อนนะครับ คือจะล้างเครื่องเนาะ Gmail ออกก่อนนะครับ หรือจะไป hard reset ได้หมดครับ แต่คือผมใช้วิธี รีเซ็ตเครื่องนะฮะโอเค ใช้ในบัญชี ผู้ใช้ในบัญชีนะครับ แต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับ เรามาหา Gmail ตรงนี้นะครับ Gmail แตะไปที่ Gmail นะครับ นำบัญชีออกนะฮะ นำบัญชีออกก่อน โอเค ก็อย่างอื่นจะเอาออกก็ได้นะครับ เมื่อกี้เห็นอะไรโผล่มาไหมฮะ เห็นเมื่อกี้เหมือนมันจะมี โอเค ที่เรา back กลับนะครับ back กลับ ไปที่ล้างเครื่องนะครับ ล้างเครื่องนะฮะ ระบบแต่ละอันแต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันให้ให้เราหาไปที่บัญชีแล้วก็เอาเอาออกเนาะ เอา Gmail ออกก่อนนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ถ้าไม่เอาออกคุณจะติด Gmail นะครับไปที่ระบบนะครับ อันนี้เครื่องแท็บเล็ตนะครับ เอ่อเครื่องบดปุ๊บตัวเลือกการรีเซ็ต ลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ ลบข้อมูลทั้งหมดนะครับ แล้วก็รีเซ็ตแท็บเล็ตนะครับ ลบทุกอย่างนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอ แบตต้องมีระดับหนึ่งนะถ้าเกิดแบตน้อยก็ไป ชาร์จแบตก่อนนะครับ นี่แบตต้องให้มีระดับหนึ่งเนาะ อย่างที่ผมบอกถ้าคือที่ที่ร้านผมเป็นตลาดนะครับ ก็จะมีเสียงเด็ก เสียงคนมาซื้อของนะครับมันเป็นตลาดติดติดติดกันเป็นตลาดสดนะครับ ขายผักขายหมู ขายก๋วยเตี๋ยวขาย ขายหลายอย่างครับ ตลาดสดนะครับ ก็จะมีเสียงดังระดับหนึ่งนะฮะ บางทีมีเสียงตะคอกข้ามหากัน อันนี้อันนี้ก็มีนะนี่คือแจ้งไว้ก่อนนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการลบนะครับ การทำการลบอยู่นะครับ รอก่อนนะครับ รอก่อน ถ้าจะทำแบบนี้ต้อง ถ้าแบบนี้คือจะมีความ เสี่ยงคือรูปภาพ หายแน่นอนนะครับ มีมีความเสี่ยงไหมก็คือ ไวรัสจะกลับมาอีกไหม มาแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่ายังยังไปโหลดอะไรที่เดิมๆนะครับ มาแน่นอนนะครับ เท่าที่ผมสัมผัสนะไวรัสที่เกี่ยวกับเด็ก โหลดเกมเล่นนะครับเวอร์ชันต่ำ Android ตั้งแต่เวอร์ชันเก้าลงมาจะไม่ค่อยเป็นนะครับจะเป็นเวอร์ชันสิบขึ้นมาจะจะเริ่มมีไวรัสนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อน ขณะที่ผมทำคลิปอยู่ถ้าเกิดมีลูกค้ามาใช้บริการผมอาจจะหยุด stop หรือว่าตัดก่อนนะครับ แต่ตอนนี้คือ เครื่องนี้ลูกค้านำเข้ามา ให้ผม รีเซ็ตหรือล้างไวรัสให้ครับโอเคแล้วก็มี ได้อัดวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้ รับชมนะครับ ความเร็วในการรีเซ็ตขึ้นอยู่กับเครื่องนะครับถ้าเครื่องเร็วก็จะเร็วนะถ้าเกิดว่าเครื่อง ช้าหน่อยนะครับก็จะ นานระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุด stop คลิปไปก่อนเพราะรอให้ตัว แท็บเล็ตนี้บูตขึ้นมาระดับหนึ่งนะพอดีผมไม่มั่นใจว่าจะนานหรือเปล่านะครับผมจะ stop ไปก่อนเนาะ มันจะบูตขึ้นมา หน้านี้เลยนะครับ ก็ ข้อมูลหายหมดนะครับก็อันนี้คือทีนี้คืออย่ากลับเป็นเป็นเป็นโหลด อะไรที่เหมือนเดิมนะครับยกไปเหมือน เอ่อโปรแกรมที่ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เกมนะครับเกม อันนี้คือของเด็กเล่นนะโหลดโหลดเกมมาเยอะเกินนะครับ ให้โหลดสัก หนึ่งหรือสองเกมนะครับ โอเคเนาะ ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับกด